เดี๋ยวบอกให้เรียบร้อย บอกให้เรียบร้อยเลย บอกน้องเลย บอกน้อง ดูมองพี่อุ้ย
จ้าเดี๋ยวอุ้ยมานะ
มองพี่อุ้ยดู
เดี๋ยวอุ้ยมานะถ่ายไว้หน่อยก่อนหน่อย
เออ เออ ให้ก่อนหน่อย
ลุกมาก่อนหน่อย
เออ
ก่อนหน่อยมา
เออ ลากันให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมาหน้าทรงหน้าเศร้า จูบด้วยจูบด้วย บอกด้วยกลับกี่โมง
เดี๋ยวมาจากคอยไปนะ คอยไปนะ รู้เรื่องไหม
ดูหน้าเขาดูหน้าเขา
รู้เรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวอุ้ยมารู้เรื่องนะโอเคโอเคโอเค
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง นางโอ้โห
ซื้อหนมมาฝาก ซื้อหนมมาฝากนะรู้แล้ว
เออซื้อหนมมาฝากชาด้วยนะแต่ชาแต่แม่ก็ไม่ให้กินเพราะแม่สั่งลดความอ้วน ไปดีๆลูกโอ้ยดูดิดูดิโอ้โห โอ้โห ไปแล้วลูกพี่อุ้ยไปแล้วลูก ดูมองตาม
สวัสดีค่ะ
มองตาม เดี๋ยวพี่อุ้ยมาลูกเดี๋ยวพี่อุ้ยมานะ ชาอยู่กับแม่ก่อนนะ ยังไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาแน่เลยเนี่ยเออเดี๋ยวพี่อุ้ยมาเออ ไปส่งพี่อุ้ยดิ
สาย
ไปส่งพี่อุ้ยไป เดินไปส่งพี่อุ้ยไป
สายของแท้ เอาเหรียญไปนะ
ไปดูดิ ไปดูอุ้ยดิ อุ้ยไปยังไง ไปดูอุ้ยดิ ไปดูอุ้ยไปไปส่งอุ้ยไป ไปไปส่งอุ้ยไปลูกไป ไปดูดิ
เหรียญ13เหรียญไปแล้วนะแม่สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะบาย
ไปลูกไป แหม มองตาม เดี๋ยวพี่อุ้ยก็มาลูก เดี๋ยวพี่อุ้ยก็มา เดี๋ยวพี่อุ้ยก็มาลูกเดี๋ยวพี่อุ้ยก็มานะ รักแม่ยัง รักแม่ <laughs> โอเค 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 เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะครับ